นี่ค่ะทุกคนเราก็ใส่ในถังเรียบร้อยแล้วมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้ารังนะคะ ในถังนี้ แล้วเราก็จะหมุนนะคะ เอาน้ำผึ้งออกมา ก็จะมาทำการหมุนค่ะ หมุนเพื่อ this way isn't it?
Mm-hmm.
เพื่อให้น้ำผึ้งมันหล่นไปในถัง แล้วมันก็จะ drop มาตรงนี้นะคะ ดูสิว่าเราหมุน เนี่ยค่ะ หมุนเร็วมากนะคะ นี่ นี่ค่ะทุกคนเราก็เอาลังออกแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะเราก็จะทำการเปิดนะคะ
Sieve.
น้ำผึ้งให้มันไหลลงมาใส่ตะแกรงนะคะ
Two. One bigger sieve.
มีสองชั้นนะคะ ก็คือชั้นแรกกับชั้นสองเราก็จะใส่เปิดค่ะนะน้ำผึ้งมันก็จะหล่นมาอย่างนี้นะคะ
Okay.
เราก็จะกรองไปเรื่อยๆโอ้นี่คือน้ำผึ้งที่เราเอาออกมาจากรัง เยอะมากค่ะทุกคนเต็มเลย ครึ่งหนึ่งเลยนะเนี่ย เนี่ยน้ำผึ้งประมาณนี้ มันก็จะกองจากตรงนี้มานี้แล้วก็ลงถังนะคะทำไมเรากองเพราะว่าเผื่อเป็นเศษรังผึ้งนะคะ มันจะเป็นอยู่กับน้ำผึ้งนะคะ เราก็ต้องกรองให้เอาแต่น้ำผึ้งล้วนๆนะคะทุกคน Quite good.
Isn't it?
Quite a lot, you know there.
Mm. I'm gonna have to put up an angle as well.
นี่ค่ะทุกคนถังใหญ่มากนะคะ ก็จะหลุด นี่ค่ะ ก็เริ่มจะหมดถังแล้วนะคะทุกคน ก็เหลือแต่เหมือนกับรังรังผึ้งนะคะ น้ำผึ้งเขาก็หยดใส่ถังนี้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ออก เราจะมาดูน้ำผึ้งกันค่ะ น้ำผึ้งที่เรามันหยดออกมาจากนี้นะคะทุกคน ก็ได้ประมาณครึ่ง ครึ่งถังนะคะ